ครับอีกไป
ครับใส่
ซับมองต่อกันนี่ครับ
เนี่ย โอ้ยจับออกบ่ได้ดิ
โอ้ยมันสิเกียงแต่
มันไปใส่บักไอ้กะ มันไปเอาแก๊สเดียวกับบักเขียว
กล้องกระไดเนาะจับออกว่านี่แม่
จะบอกจะบอกก็ได้ดอกติ
กลับขึ้นมาเลย
มาต้องสี่คนเดียว
สี่คนติ
ป้าซุปเปลแก๊สสองบักมันขี่รถเหรียญฮอดใส่
ไปยืมแอดลงไฟเหมือนนะ
บ่แม่นมันสิวนเอา
ไอ้นี่บ่ได้การนี้เนาะ
เอาทำไมมันบ่ได้
โอ้ยมันใหญ่โพด
ยากนะ เอาแบบยิ่งออกยิ่งออก
มาเปลี่ยนสิเปลี่ยนไอ้
หาศาสตร์ตัว
บ่แล้วมันสิรู้อันนั้นแล้ว
โอลิง เปลี่ยนโอลิง
เนี่ย
มันสิรู้อัน
ว่า อันนอนเดี๋ยวเขาอันนอนตัว
มันมันมันแนวนั้นสิอยู่บ่ดอกพี่คือบ่สอดเขาบ่วงมัน
ฮะ นี่
เอาเทิงเอาเทิงบ่หนึ่ง
มันสิเป็นบักตัวนี้เด้บักลูกสูบเด้
อันตัวหนึงใส่ใต้หนึ่งใส่เทิงดิ
โอ้มันมันยาวตัวนี้
ลำโพงลงทางนี้ต้องคน
เงาเนาะ
บ่อันนึงสอนนี้
ลงไป เฮ็ดบล็อก
สอนหู
หลุม
เออจังซั่นล่ะคืออยู่
บัง ฉากต่อ
พูนไม้ไผ่
ตัวนี้อัดเป็นโอ้ย
นี่ก็ได้มันบ่หนักปานนั้น
ไม้ไผ่ไหมไม้ไผ่บ่ได้ติ ฮะ
มันหนักปานนั้น
แม่นที่บ่เรียนเด็กเท่านี้อยู่บ่เรียน
แม่น
แม่นบ่เนาะบาดนี้เนาะ
เอาเจ้าบาหาม
อ่าแม่อ่าแม่
ห้าม
แม่
เอา
ไผสิมาตีนี่นี่มันงากเลยล่ะนี่
ไม่ไผ่ไม่ไผ่อันไหนก็ได้โยนอันยาวแม่ยัง
งากแล้วนี่
ไปได้แล้วแล้วเอา
อันนี้ก็ได้
มันงากแล้วเด้อ
เข้ามาท่ามันจังสบาย
เอามันเอาจุเกียร์เด้อ
เอา
เกี่ยวหน้าที่ข่อยสลัดสกัด
เอา
เดี๋ยวเราอีพ่อ
สกัดอยู่ไสสกัดอยู่ตะแกรงหน้ารถพุ่น
ทื่นได้บ่แม็ก
ไปใช้เมื่อกี้อันอันดำห้อง
กระชากทื่น ก็ได้ก่อน
อันตะแกรงหน้ารถพุ่น
เดี๋ยวให้ครู
บอกว่าเดี๋ยวใจะเย็น
โยเดี๋ยวให้เขากระชากทื่นมันอาก่อนนี่ยังน้อยหน่อยหน่อยนึง
ผมมาก่อน ให้ครูผมมาก่อน
ผมข่อยสิแบกไว้มันหนักเติบอยู่เลย
เดี๋ยวนี้ก็นี่ก็ดี
ยู่ยู่เขาไหม
มัน
เขาเขาเหลียวเบิ่งแผลหรอก
ยู่เดี๋ยว
อันนี้อันนี้บ่งอแทนบ่ลูกพี่
ยู่เขาเดี๋ยวเขายู่เขาก่อน
อ่ะครับ
ยู่เขาแล้วก็ทื่นออก
ครูบา
เออทื่นออกปึ๊ก
เอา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 ไหม
สอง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 
เออ
โอ้
กระแทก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 
กระแทก
เออ
ปาดมันมากระแทกยังแถวนี้ไม่ฆ่าเราต้องพูดถึงสกัด
จักแล้วเงี้ยก็ว่าดึงช่องเนาะ
โอ้ โห
หนึ่ง
หนึ่งสอง
เอาไปเอาไปใส่นี่เอาไปใส่นี่
สอง
มันก็ดังบุ้งไปนึงเนาะ
เอาไปใส่นี่
เดี๋ยวเอาว่างนี่ก่อนเดี๋ยวยังหาเนาะ
ไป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 ป้าถูกเก็บ
ปาดจะถือแห้งจน
ข้อลันปัด
เจ็บ เจ็บปลา
ปาดมัน
ว่ามันอยู่ออกแห้งปานนี้เนาะ
โอ้
เจ็บมาผู้เฒ่าลีสองหนุ่ม
แต่ตังกัดเดียว
มันก็ข้อลันปัดไปนึงเนาะ
คุณนั่นคนนักกระทุ่งเลยพะนะ
มาครับสักมากสกัดบ่นี่อีกเนี่ย
โอ้ยขาด
สองหนุ่มเฮ็ดแบบผู้เฒ่าลี
ขาดอีเลยตัวนี้
บ่ได้ตั้งใจครับขอโทษครับ
เอามันขาดไปเลยตัวนี้
ผมบ่คิดว่าจะออกแห้งปานนี้
เห็นว่าเป็นเบาเนาะ
ดังบุ้งปานนึงเว้ย
ข้อลันปัดหลุด
มึงรู้เหรออยู่สมัยอนุบาล โอ้สัตว์เบิดต้น
บ่อันนั้นบ่ขานเป็นขอตัวบ่ต้องออกตัวนี้
เอา
ผมมันยานแต่มัน
เอาเนี่ย
บ่ได้สร้างมาดีครับ
บ่ออก
เฮ้ยพี่
เนี่ย
ครับ
อันนี้ขาดเติงนี่ขาดแต่
โอ้ยเป็นสิเดียว
ครับ
เก่าหรือขาดแต่ใหม่นี่
ครับที่ลูกใส่ขึ้นน้ำเนี่ยครับ
อ๋อ
ขาดตั้งตอนเขาใส่ตัวนี้
เออเออเออ
ฮะ
เขาดัน ตอนเขาคุ้มใส่เขา
บ่
บานนี้ออก
บ่บ่
เปลี่ยน
ทางไหนเขาทางไหน
มันขาดบาดเขาออกมาหันบ่แม่นมันบ่
บ่
หงเยี่ยมมาแม่
เขาเอา ใส่ที่แบบนี่แม่สกัดนี่
นี่สกัด
สกัดออกใส่กัน
เอาบ่หงเยี่ยมกันเลย
มีหงเดียวเลย
หงเยี่ยมหน่อยเฮามานาตะแกงมันได้ใส่อีหลี
ใส่ นี่เด้สกัดนี่หมุนเด้นี่
มันสิลุยเห็นว่าอะไร
หกเหลี่ยมสี่มิล
สกัดไงเด้
เอาหงเยี่ยมมาก่อนขั้นแรก
ฮะ มันมีหกเหลี่ยมติ
นี่หรอก
เกือบบ่เอามาแล้ว
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่งานเลยติ
ไม่ใครเห็นได้เย้
นะครับจะบ่เสียน้ำใจเรา
ว่าได้ใส่อยู่เห็นว่าก็ได้
นะลูกสาวเอามาอย่างนี้เนาะ
โอ้ ย
ตั้งคิดไม่ได้ไข รุ่นนี้มันเฮ็ดบ่คือเขาซุมื้อนี้เพิ่นเป็นกุญแจใหญ่คันรุ่นนี้ใส่สกัด รุ่นเก่า บ่มีซ้ำติ
มันเป็นกุญแจมันแม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ มันเป็นหกเหลี่ยมอยู่ติ
ได้ทำได้โย่ยมั่ว นี่ก็
นี่ดีครับ
เออ
แหลมเลย
นี่
แม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เอาที่ไหนหกเหลี่ยมเลย
มันแม่นหกเหลี่ยมมันแม่นหูน็อตอยู่ติ
แม่นเป็นแย่ล็อกซื่อๆ การค่ายสิ
เพราะว่ามันล็อกเผาเนี่ยมันต้องเป็นหกเหลี่ยมนะเนาะมันยังมันยังจม
เอ้ยแม่นเป็นหกเหลี่ยมล่ะ
มันยังจมไหม
ตัวนอนเป็นตัวนอนหงยำ
ธรรมดาล็อก
บ่ได้เดาบ่ได้เดาแน่นอนวะ
ครับหัวมันยังจม
กันค่ายสิมันรวมๆสกัดปอกปอกปอกมันคือรวมแม่งแต่เปียบ่ได้สกัดตี
ดึก ดึกถิ่มเข้าป่าเนี่ย ดึกถิ่มเข้าป่าเนี่ย
บ่ไอ้สกัดไหนมันอยู่กับน้ำมันเจ้ายังที่
บ่อยตัวผู้นั่นซับจน
มันบ่มีสนิมดอกนะ
ผมมาคักก็
เมีย
คักก็หาเห็ด
ดึกถิ่มเข้าป่า <laughs> โอ้ยหายมัน
เอาโยเอามือถอดออกมา
โอ้ยรวมๆมึงตัวนี้
หมุนเหรอ
บ่ได้ฮอดตีคืออันนั้น
เดี๋ยวให้เอาน็อตออกกันนี่เอาออกกันเบิดกัน
บ่ผู้นั่นตีจนวิ่นจังออก
ผู้ใบเบิ่งซุ่มโจรสับกวากน้องหัวขาดเวน
ไป
ขันอันนี้ออกแล้วซับว่าซั่น
เสียบ เสียบผู้พีวีอยู่
โอ้ดูบ่บ่ล่ะ
แนวเติบแนวเติบอยู่ตัวนี้
เงาล็อกใหญ่ล็อก
อืม
ดังบัว
บ่ให้มันคายดิ
เดี๋ยวเห็นผลเลยผู้พีวีเสียบขาลานอยู่
เอาแล้วเอาแล้ว หมุนหมุนเสียหมุน นั่นแหละ
นี่เกี่ยว
เกี่ยวแล้วเนาะ
เอาไปเกี่ยวตัวนี้
โอ้ยเดี๋ยวมันเคยดึงออกซื้อเดี๋ยวมัน
โอ้เจ็บ
เฮ้ย
รูดเบิด
หมอนก็เป็นเกี่ยวตัวเนาะ
เกี่ยวเกี่ยวนี่เกี่ยวมันเงือดข่อยเนาะ
คันดึงมันรูดเบิดอีกเลย
อืม
เกี่ยวเลือด
พูดล่ะบอจะว่าจักบอเราเนี่ย
เขาบ่บอกใคร
โอ้มันจะดังบุกเลยครับ
พูดล่ะ
เฮ้ย
ดังบกเลยครับอืม
อย่างนี้อย่างนี้พี่
พูดแล้ว
ขวดห้อยเลย
มองใดของมันพี่เด้มองมีพี่เด้ของมันมองมีเกี่ยวในพี่เด้ อันนี้มันคือบ่มีคันอยู่นี่มัน มีใส่ปะ
นี่นี่อยู่ที่เด้มันพันมันคันบ่ถึงหม่องติ
มันขันมาถึงหม่องตัวนี้มีเกี่ยวบ่อยู่
แม่น
ย้อนมันบ่ทันเนียนปานใด
ว่า บ่มีเราบังคับแล้วสมมุติมันหลวมหรือแม่พี่เกี่ยวมัน
แม่น
เบิ่งไปมันลุยๆอยู่นี่เบิ่งเอาล่นนั่น
บ่
เออมันบ่ถึก
เขาลองใส่หูนี่ดู
มันมันอยู่พี่เนาะ
มันบ่ถึกเกี่ยวมันมันเลยบ่เนียน
บ่ถือมันบ่ถือหูมัน มันมีหลายหูติ
อืม
บ่มีหนมากไหม บ่
เห็นบ่
แม่นอยู่ติ
หยังมันได้คือมันตับได้เบิดละ
มันหลายมากมันว่ามัน
แล้วแต่มันสิแน่นหม้องใดเอาหม้องนั้นนะเพิ่น
มันบ่
แม่น
คือคือ
เนียนแฮงนะมันล็อก
คือหมุนไปฮอดหม้องใดเพิ่นเอาหม้องนั้น
เอาใส่หอด
มันหมุนมันเขาบ่ใส่แห้งนะเขาบ่ตอกเข้านะ
แม่นครับสว่านเจาะใช่ไหม แม่นก็แค่เอาสว่านเจาะใช่ไหม
เจอ เจอเทพประดิษฐ์
แม่น
เอาละโอเคพัน
มันแล้ว
หาเนี่ยมาห้องนี่
ผมมามันบ่แม่นดอกมันน็อตตัวนี้มันลุยเพิ่นเลยขยายไปเรื่อย
หาเนี่ยมาห้องนี่ลูกพี่ฝนสิมาก่อน
แม่นบ่
ๆแม่น
เมื่อต้นหมุนตัวนี้มันแม่นเนาะคือใจหูจังซี่นะ
ผมไม่มาห้องครับ
อ๋อ
มันก็เลยต้องเจาะใน
มันอร่อย
อ๋อ
มันจังอยู่
กูว่ากูวางเอาให้มันดังบุกอยู่ดู
ดังบอก
เออ
ปลายข้างไผเนาะบัดนี่
บัดบัดนี้เพิ่นบ่ได้แบกของเรือยานในบุ ไงหลังเด้บัด
โอ้โถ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 ตี
โอ้ยแห้งดี
มันจะบ่ได้ตีบ่ลูกพี่มันจะดึงตัวสิดึงตัวใดออก
เฮ็ดเฮ็ด
นี่นี่หมุนตัวนี้ที่ออก
หกเหลี่ยมอีกว่าแม่นบ่
ออกเราเขาติ
บ่มันเป็นหกเหลี่ยม
มันเป็นอันนั้น
กูว่ามันขาด
เป็นเหล็กหูสอง
ดูเดี๋ยวไป
เอาย่อยยังไงเนี่ย
หมุน เอา
บ่มีน็อตแม่นบ่
บ่ว่าเป็นน็อต สกัดซับก็ได้ลูกพี่สกัดมา
สกัดมาสกัดมาสกัดปลายแหลมมาบัดนี่
โอ้มันเป็นน็อตตัวนี้
น็อตเด้อล่ะ
มันน็อตเบิดหลังเจ้าก็ได้ฮะ
น็อตน็อตตัวหกเหลี่ยมนี่แล้ว
หกเหลี่ยมรัสเซีย
บ่บ่บ่มีตัวนี้บ่มี
บ่แม่น
แม่นบ่
ต้องมันเป็นธรรมดา
บ่แม่น
ลอง
เป็น
ลองเข้าไปกันดู
เขียวสอง
มันเป็นคือแนวขันนั่นใบอันนี้ไหม
อืม
ใบลูกหมูหั่นไหม
มันต้องจมนะ
มันเป็นเกี่ยวอยู่แต่ว่ามันยังบ่แม่น
โอ้ยเดี๋ยว
บ่มีบ่มี
บ่มี
หามาหามามีหยังบ่เนี่ย
มันต้องมันต้องหมุนมันต้องหมุน
เอาตัวไหนมันเข้าไปอีก
คืออันเป็นซองเป็นเขี้ยวเป็นคือจังแนวหมุนลูกหมู
โอ้ย
แม่นแม่นเป็นเขียวคือหมุนลูกหมูน่ะ
บ่แม่นมันเป็นสองเหลี่ยมเราก็หมุนซื่อๆไหม
แม่น
แม่นแม่นโย่ออก
สกัดนำมาเลยลูกพี่
สกัดซื่อๆก็ได้ทีนี่
ได้มาบ่โอ
เด้เด้
้
ตัวใหญ่นี่
เอาสวยแรกก็มีเอาได้มาอยู่บ่ว่ากันหั่น
ได้หยัง
เราแล้ว
เรา
เจ็ด
กับหนัง
เดี๋ยวนี้
หัวผมก็ตก
เออนั่นละ
กับเจ็บติ
เจ็ดไม่ได้เจ็ดคนได้แต่เจ็ดคนก็เอา
บ่เป็นหยัง
บ่ให้อภัยเห็นบ่
อัน
เอาให้ให้เบิด
คืออยู่ตรงข้ามนี่นะเย่
อิหยังเอามัน
ออกบ่ลูกพี่
บ่
ครับผมครับผม
บ่ได้หมุนบักไงเด้
ย่างขึ้นไปทางอัน
เดี๋ยวเราค่อยหมุนทางไหนหนึ่ง
ครับผมครับผม
ฮะ
หมุนที่
หมุนที่ครับออกใส่ คือกัน
ที่กันบ่
ครับ
แม่นบ่หมุนออกทางไหนบ่
แล้วของเขามันเป็นเดียสองอันนะเนาะเนาะ
แม่น
เอาบ่มี ต้านั่งขวาสกัดรับเอาละ
แต่ว่านี่เนียนอยู่เด้ ตัวนี้เนียนอยู่เด้อพี่บ่ธรรมดาเด้ตัวนี้
เนี่ยย่างขึ้นเดือเมื่อกี้เนี่ย
ผู้เกาหลีโทรมาถามปลาเห็ด
อืม
อืม
อ้าวจะมาเก็บทางบลูทูธติดบักกันนี่เนี่ย
ระวังมันหนุนระวังมันถือเกี่ยวตัวนี้เด้อ
เป็นผู้เนาะเพื่อนคู่กันโหเดียว
หืม
สกัดจนนะเวลามันถือเกี่ยวตัวนี้
นี่ มาผู้เกาหลี อ๋อให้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 
ให้ให้ให้
เอาอันถอดอันให้เราเนี่ย
มันเอ๊ะตัวนี้มันใส่ตัวนี้เอ้านกเป็ดกินได้เด้ตัวไหม
เหรอ
โอ้ยมาลงอยู่ให้ติดเตียงหน้าสามตัว
โอ้ยสามตัวนี้ตัวนี้
เออสามตัวที่เก้าละ
ไอ้อันนี้ลงซื้อเจ้าไว้อีกเด้อนี่กว่านี้นี่
เออซื้อไอ้มันศักดิ์สิทธิ์สุรันละ
เออ
แม่น
ว่าต้องบอกว่าเนี่ย
ผมก็ลงผมก็ลงรถตีบักแขกกันจอดอยู่ปาก
แม่น
เอาเส้นรถ
ทางจ้ะ
นั่น
บักแขก
ได้เส้น
เสียหัวมันจัดการเสียหัว
ลงลงลงหอดโลตีไว้
โอ้ยลุงมาลองไปเลยไปเส้นรถมาทุบบึงคุณ
บอกว่าก็บ่ลงให้มันครบคนเนาะ
ไปเอาเพิ่นว่าเจ้าให้ลูกน้องมาเส้นเราเอาอยู่ใส่วะ
เห็นว่าได้ลงเนาะก็ได้
มึงดูออกมึงหนาป้ามึงดูออกเอาสองอันนี้นะ
เขายังไม่รู้เรื่องอยู่ บอกยังก็ซื้อวันไอ้บักกัน
นี่แล้วคันได้ลงก็ลงครบคนเลยเนาะ
ไปสองคนเนาะกินน้ำกันนี่ละ บอกยังก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นไม่ได้คักได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล็กมาพร้อม
บอกดำๆไหมบอกยังบ่แม่นสีเขาเรียนนั่นผมนั่นไหม
มันสิออกบ่ลูกพี่เนี่ยเอาตัวนี้ก่อนนี่ฝนที่มาก่อน
เอา
เออไอ้มันตัวบ่มันจี
ตัวเส้นโรตี
หมุนใส่ไว้เอาใส่ถุงไว้เด้อเฮียบ่มีบ่มีขาย
เป็นน้องกันไอ้มัน
ออกเถิน
เด้อพ่อย
เธอสิยกเขาหน้ามัน
โอ้ไปกบ
เรียกอะไรบ่
เออบักกบ
วัดบ่ติง
เรียกอะไรเอาเขาเรียกอะไร
มันบ่เตียนบ่ได้ออก
ไปเส้นเราอยู่ว่าน้องกูเนาะหลบ่รู้เรื่องอีหยังเพิ่นถามเอาอีหยังวะ
บ่ทันออกแล้ว
มันไอ
ครูบา
เอา
บัว
น็อตตัวนี้มันเอาไว้เขาสำบัดดึงออกคือยังไง
ยางหัวอยู่รอดๆนี่ ได้บัด
นั่นไหม
น้ำลานยางได้บัดซีโร่
ลูกปืนไหม คุณมัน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 ไม่เกี่ยววะ
เออเออ
มาว่าชุมเพียวเรา
นี่นะหมุน
เสีย
ล้านยาง
หมุนเกี่ยวมันก็เกี่ยวหมุน
เฮารถครูบา
อันนี้น็อตเข้าไปเราก็หมุน
แม่น
มึงสินะ
แม่นครับ
อันนั้นนี่ครับบ่มีบ่
เอาเพื่อมันบอกว่าถือเด้เพื่อมัน
เขาเตรียมไว้ให้เบิดแล้วซุ่มนี่
ฉุกเฉิน
น็อต
เชื่อเชื่อ
เขาไว้ใส่สำหรับการไข่นี่แหละ
น็อตมันไหม
แม่น
ตัวหน่อยก็หันเสียตัวหน่อยก็หัน หน่อยก็หัน
ยังว่าโอ้ที่จริงมันน่าจะเป็นชุดเดียวกันดิ
เอาเมื่อได้เจ้าไม่ให้ไอ้ช่วงไป
เออบ่แม่นมันต้องหน่อยก็หัน
ให้ลง
บักให้ชาเมียกับว่าท่านเลี้ยวอยู่
โอ้ยใช่ป่ะ
ตัวหน่อยก็หัน
ไอ้ท่วงเขาในชาเมียมาให้
นะครับ
ในชาเมีย
คันมันคันไม่มีน็อตหมุนคนนี้ขัดขัดหมุนได้อยู่มีบ่ลูกพี่
เอาไว้ดี
ฮะ
น็อตสองตัวเบอร์ประมาณเบอร์สิบเก้า
เพราะว่าไอ้สิเคาะเดี๋ยวนี้ละ
เบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเจ็ด
เบอร์สิบประมาณนี้ล่ะ
เดี๋ยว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 
อยู่บ่ต้องตีเด้อ
โอ้เขียวมันก็พังหมดแล้วนี่จังซี่เนี่ย
บ่ต้องตีบ่ต้องตีเด้อ
โอ้ยสั่งวะ
อย่าฟ้าวตีเด้อ
ก็ยังว่า
บ่มันขาบ่มันขาหมูเด้อนี่
เอาสิบเก้านะเอ้า
เพิ่นใส่น้ำลายพร้อมผู้หนึง มันมันมันปีนเกี่ยวมัน
มันมันว่าปีนก็บ่ปีนมันตรงไหนของมันเนาะ
แล้วมันถือมันถือมันถือสกัดเรา
มันเอียง ครับ
โอ้ย
เราละสกัด
ไปมันถึงสกัดหน่อยนึง
อืมเอ้ยยะ
บ่เหลือน้อยนึงเนี่ย
ข้างน้ำได้ไหมล่ะ
อันทั้งนั้นเนี่ย
ตัวน้ำลายใส่คือฝรั่งเถอะ
นั่นใส่น้ำลาย
มือไป
ทางได้เด้
ใส่น้ำลายพร้อม
เมื่อเราก็สิ
กูว่า เอาเล็กกล้วย
พอแล้ว
ให้เฮาตีปีก่อน
ฝนก็มาเลยพี่น้อง
เอา
เฮ้ย
มืดตึ๊บไม่ยังล่ะ ว่ามันสิบ่มีขอนเลี้ยงบ่ลูกพี่แถวนี้
สองครั้งครับ
เอามาอีกแล้วมาตกซะดีอีหลีเดี๋ยวมึงอยู่ในบ้านมาตก
พอแล้วตอนนี้พอแล้ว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 
พอแล้วครับพอแล้วไอ้เคาะเคาะแบบเป็นจังหวะที่จะเอาแบบ
กระตุ้นมันก่อนกระตุ้นมัน
เงือบแห้งเลย
นี่เอานี่งัดกล้วยเออ
ก่อน กระตุ้นมันก่อนไปทางพุ่น ไปทางพุ่นไปทางพุ่น
ตกตกดีเลยบัด
เออแม่น
อย่าไปปู อย่าตั้งไปไว้
มันตรงกับท่าเหยื่อคน
จังสิบ่ดีกว่าว่ะ
เอาเด้อเออเอา
เอาไปก่อนเป็นที่นั่งพญานี่
นั่น
ไอ้เดี๋ยวเอาเอาไปทั้งลงทั้งใต้มันไม่ได้ติ
ขึ้นเก็บ
เอาข้องตัวพี่นะเปลี่ยนกันได้ปะโย่
เอามันติงอยู่ว่าแม่นบ่
มันจะนัดอยู่ เอาเอาเอา
ขึ้นหรือลง
นะนะ
ฮะมันเป็นเกี่ยวเลย
นี่แหละครับแม่นโอ้
เราติดตั้ง หมุนไปทาง
ไก่อีกละ
หมุนอ่ะ
คุณไม่สิ
หมุนหมุนหมุนตัวไหนไหม
หมุนตัวนี้
ถอดออกถอดไม่ออก
เออจับไม่ขึ้นตั้ง
จับตั้งไม่ขึ้น
จับไฟกันดูบัตรเออ
เออนั่นละ เอาไปบัน
ไหลคนไหลไปไหลไหนไหลต่ำ
เอาเลยคุณ
ขอดง่ายๆนะลูกพี่
ไปไม่ยังงาม
คุณแม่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 
เอาแล้วแล้ว
ก้อนปอนคุณแม่โอ้น็อตงอดิ
จริงแล้วจริงแล้ว
เอาจำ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 
น็อตงอดิ น็อตงอน็อตงอ
มันต้องหนักต้องกันเนาะจำ
คนไหม
เอาลำโพงเรื่อง
เอานี่เนื้อเคาะมานี่เข้ากันนี่
เอาเออเมียนอยู่คู่บ่าอุ้ยลืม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 บลูทูธแมวไหม
ไล่นี่ไล่สันนี่ นี่
น็อตงอดิ
คุณแมว
เว้นดิก้า
ปักไว้ปักไว้
เออไม่อย่างนั้น
ปักไว้
น็อตน็อตน็อตลูกพี่น็อต
น็อตน็อตน็อตแล้ว
น็อตงูน็อตงู
น็อตไปดิ
ต้องขันให้เขาอีกขันน็อตเขาอีก
บักโจมาอีกแล้ว
ขันน็อตเขาอีกขันน็อตเขาอีก
กูมันโอนกูให้
เมียดบ่เมียด เมียด
น็อตน็อตขันน็อตเขาจำจำซะก่อน
เออซึ่งกูให้กูพันจริงเหรอ
กูมันเด้อ
อืม
บ่ท่านได้กูอย่างเดียวเดียวบ่ท่านได้กูจะระเบิดเนี่ย
เอาเบอร์ที่เก่าได้ท่านนี่ไหม นี่เด้ว่างอยู่นี่ไหม
สองทุ่มอยู่บ้านก็นำมาแล้ว เอาไปสีมันฝนตกอีหลีเลยนี่
รถตัวห้องของเขาผมตัว
เอาเขาห่มมันแม่แบกเขาห่มไป
เอาหัวโยห้องแบกแล้วไปห้องไป
อยู่เราของผมเนี่ยเราเปียก
แบก ไว้แล้วจะไปเดี๋ยวเด้อ
เฮ็ดแต่ไทยผมเก็บตัวเราบ่ล่ะ
ไปไปไปย่อเขาห่มไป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  แบกกันเลยแบกกันเลย
เอาไปกูว่า ย่อเลยดิห้อง ย่อแล้วเลยดิ
เอาแต่ห้องถือกุญแจให้
วางกันข้าจะถามไว้แข่งหมูให้แน่สั่น
มาแม่มาแม่ มาแม่เร็วเร็วเร็วท่านนี่ถือท่านนี่ถือกล่องให้โอ้ยเขาห่มก็ได้พี่น้องฝนมาแล้ว
หนูที่ก็ไม่อาวุธ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาไปก่อนแล้ว
เอากูมาเร็ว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 เอาเขาเรียน
เอา โอ้บอกเขาบอกมาแต่ด่วนว่ามาเนาะ อืม โอ้ยจะล่างนี่ดอก จะล่างนี่ดอกจะล่างนี่ดอก ว่าทุกดินก็เลย
ตัวหน่อยไหมมาครับ
เอาตัวน้อยเดียว เอาเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เลยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับ